สวัสดีครับ กับผมนาย Thanakrit thanawanakul นักศึกษาสาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 4 วันนี้กระผมจะมาสาธิตวิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ครับ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้สถานที่ที่เป็นอุโบสถนะครับ แต่ว่าถ้าหากอุโบสถนั้นไม่สามารถที่จะจัดได้นะครับ ควรที่มีสิ่งของดังนี้ครับ ก็คือ พระพุทธรูป กระถางธูป เชิงเทียน แจกันสำหรับปักดอกไม้ บาตรน้ำมนต์ที่มีน้ำเต็ม ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป เทียนน้ำมนต์หนึ่งเล่ม และสุดท้ายก็คือสายสิญจน์หนึ่งกลุ่มครับ ครับ สำหรับขั้นตอนปฏิบัตินะครับ จะประกอบด้วยดังนี้ครับ ก็คือเมื่อพระสงฆ์มาถึงแล้วนะครับ ให้ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ จุดธูปเทียนบูชาพระ และกราบเบญจังคประดิษฐ์สามครั้ง และนำสวดครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบเบญจังคประดิษฐ์สามครั้งครับ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ ครับ เมื่อนำสวดเสร็จแล้วนะครับ ตัวแทนผู้แสดงตนนะครับ จะคลานเข้าถวายเครื่องสักการะ ดอกไม้ ธูปแพ เทียนแพ แก่พระเถระ และกราบด้วยเบญจังคประดิษฐ์สามครั้ง ครับ เมื่อผู้แทนคลานเข้าไปถวายนะครับ ก็กราบด้วยเบญจังคประดิษฐ์สามครั้งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม หลังจากนั้นทุกคนจะกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้านะครับผม สามครั้งดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. หลังจากนั้นนะครับ จะกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะดังนี้นะครับ ผู้ชายนะครับจะขึ้นต้นด้วย Ete mayaṃ ส่วนผู้หญิงจะขึ้นต้นด้วย Etā mayaṃ นะครับ Bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāma. Dhammañca saṅghañca buddhāmakātino saṅgho dhāretu. เมื่อปฏิญาณตนเสร็จนะครับ ให้กราบเบญจังคประดิษฐ์สามครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นคำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมกะนะครับผม Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตตลอดถึงนฤพาน Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตตลอดถึงพระนฤพาน Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตตลอดถึงนฤพาน Buddhamāmakoti สำหรับผู้หญิงนะครับผม จะขึ้นต้นด้วย พุทธมามิกานะครับ Buddhamāmakoti maṃ saṅgho dhāretu. ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นพุทธามกะ ผู้นับถือซึ่งพระพุทธว่าเป็นของของข้าพเจ้า Dhammāmakoti สำหรับผู้หญิงนะครับ จะท่องด้วยธัมมามิกานะครับ Dhammāmakoti maṃ saṅgho dhāretu. ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นธัมมามกะ ผู้นับถือซึ่งพระธรรมว่าเป็นของของข้าพเจ้า Saṅghamāmakoti สำหรับผู้หญิงนะครับ จะท่องด้วยสังฆมามิกานะครับ Saṅghamāmakoti maṃ saṅgho dhāretu. ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นสังฆมามกะ ผู้นับถือพระสงฆ์เป็นของของข้าพเจ้า Imāhaṃ bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ pariccajjāmi. ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอสละอัตภาพร่างกายนี้แด่พระองค์ ท่องบทนี้ด้วยกันสามครั้งนะครับ และกราบสามหนนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับผม พระเถระจะให้โอวาท ขณะให้โอวาททุกคนพนมมือนะครับ แล้วยกมือขึ้นจบที่กลางหน้าผากนะครับผม พร้อมกับคำกล่าวคำว่าสาธุนะครับ และเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าพรหมและเทพธิดานะครับผม และอาราธนาศีลดังๆ พร้อมกันดังนี้ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. จากนั้นกราบสามครั้งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับ เมื่อพระสวดยัตถาวริวหา ตัวแทนกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เมื่อพระสวดสัพพีติโย แล้วพนมมือรับพรจากพระและกราบเบญจบดิษฐ์สามครั้ง สุดท้ายนะครับผม รับพุทธมามกบัตรจากพระเถระเป็นอันเสร็จพิธีครับ